กะเพราแห้ง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำเมนูกะเพราเนื้อโบราณนะครับ นี่ขาดไม่ได้ กะเพรามันเป็นกะเพราป่านะครับเพื่อนๆไม่ใช่กะเพราบ้านเนาะ ถ้าใครมีเวลาหรือว่ามีวัตถุดิบอยู่แล้วก็ ใช้ได้เลย เด็ดไปเด็ดมาก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเอาไปล้างก่อน โอเค ต่อไปเราก็จะมาเตรียมพริกผัดนะครับนี่กระเทียม กระเทียมไทยนะครับกระเทียมไทยก็จะหอมกว่า ถ้าไม่มีก็ใช้กระเทียมจีนเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกสดพริกแดงจินดานะครับ อันนี้พริกแห้ง เดี๋ยวโขลกใส่เดี๋ยวเดี๋ยวโขลกนิดนึงแล้วค่อยเติมใส่
เดี๋ยวพอพริกแดงพริกแดงละเอียดแล้วก็เดี๋ยวสาวเอาพริกแห้งใส่เลยนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ด คนไม่ชอบเผ็ดเนี่ยคือลดจำนวนลงได้นะครับ นี่เลยพริกแห้ง ตามด้วยพริกแห้ง จะเผ็ดไปไหน สำหรับคนชอบเผ็ดนี่ก็คือแบบได้ได้ได้แค่นี้พอแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวตักออก
นี่ สีสันก็จะจี๊ดจ๊าดหน่อยนะ อ่ะเก็บ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียม น้ำปรุงกันนะครับ ก็จะเป็นซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนนะ ช้อนครึ่งแล้วกัน โอเคช้อนครึ่งแล้วก็ ผสมกันทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเวลาผัดก็จะได้สะดวกเรา ก็จะเป็นน้ำมันหอย สักสองช้อนโต๊ะ โอเค พริกไทยนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะ โอเค และตรงนี้ก็จะเป็นน้ำต้มสุกหรือใครจะใช้น้ำซุปก็ได้นะครับ เทลงไป นี่ ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยนะครับโอเค แบบนี้จะสะดวกนะครับ เวลาเราผัด เราไม่ต้องเติมทีละอย่าง แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย แอดสะดวกแบบนี้ เดี๋ยวแอดก็จะไปผัดแบบนี้ โอเคครับ ไป ไปเตรียมผัดได้เลย ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะ เร่งไฟเลยครับ วอร์มกระทะกัน อ๋อ อ๋อ วันนี้ใช้เป็นกระทะ เตาแก๊สปิกนิกนะครับเพื่อนๆ วอร์มเสร็จแล้วนี่เลยครับ ไข่ลงก่อนเลย
เดี๋ยววันนี้จะดาวสักสองฟองนะ ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ วันนี้แอดเป็นไข่ไก่ ไข่เป็ดแอดหมด ถูกแล้วพริกอ่ะ
ทีนี้เราจะเอาเนื้อลงเลยนะ ผัดเนื้อก่อน อยากได้กะเพราเนื้อที่แห้งก็คือผัดเนื้อก่อนนะครับ แล้วแต่เลยนะ บางคนก็จะเอาพริกก่อน พริกกระเทียมลงก่อน แต่แอดเคยทำแล้วเนื้อไม่สุกอ่ะ ก็เลยเอาเนื้อลงก่อน พริกมันไหม้ ถ้าเอาพริกผัดก่อนอ่ะ แล้วแต่ชอบนะครับ น้ำเริ่มออกนะ เคี่ยวจนกว่าน้ำมันจะหมดนะครับ เคี่ยวจนกว่าน้ำจะเหยระเหย ผัดต่อกัน โอเค ตอนนี้ก็จะเหลือแต่แต่น้ำมันแล้วนะครับ เอาพริกลงได้เลยครับเพื่อนๆ ผัดให้หอมเลย นี่จะเป็นน้ำปรุงที่เราเตรียมไว้ เทได้เลยครับ ว่า ผัดต่อจนแห้งครับเพื่อนๆ
พริกยังไม่ใส่ไปใส่ลูกโดดไปอีกครับ อืม นี่เลยกระเทียมนี่เลยกะเพราของเราจากซองครับ ใส่ได้เลยนะครับ พอสลบปิดไฟเลยครับ พอแห้งเฮ้ย แต่พอจริงต้องจำนะครับ โอเค ไปตักใส่จานได้เลย ตักไปกินได้เลย
ไปพร้อมเสิร์ฟอีกแล้วเพื่อนๆไปกินข้าวกัน กะเพราเนื้อไข่ดาวกะเพราเนื้อโบราณนะครับกะเพราเนื้อแห้ง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ว้าว วิ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆแอดขออนุญาตทานข้าวก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ ไข่ดาว ไข่ดาวมะตูม สองฟอง ชิมไข่ก่อน อืม อืม กะเพราแห้งมากเพื่อนๆ เผ็ดเผ็ดนิดนึง อืมแมงวันเข้ามา ขอบคุณครับสวัสดีครับ